วันนี้ก็จะมาจุ่มอันนี้เลยนะคะ เป็นตู้หรรษาการันตีปาร์ตี้ท่ามืออะไรสักอย่างหนึ่งโอเคเขาเขียนว่ารับประกันรางวัลใหญ่หมุน สิบเอ็ด ครั้ง คือเราต้องกด สิบเอ็ด ครั้งเหรอ หรือยังไงวะทุกคนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองกดมั่วๆดูก่อนแล้วกันนะ ตึ้งอันนี้ฟรีนะคะได้อันนี้มา แล้วก็เริ่ม สิบ เพชรนะคะ ถ้าสมมติว่ากดหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะตามนี้เลยนะคะ รอบที่หนึ่งจะศูนย์นะ แล้วก็สิบ ยี่สิบ สามสิบนะคะ ก็คือแต่ละรอบมันจะประมาณเนี้ยทุกคน แต่ไม่เข้าใจว่าสี่รอบนี่คือจะได้สี่รางวัลใช่ไหม รอบละหนึ่งรางวัลใช่ไหม เราจะลองกดสิบให้ดูนะคะ ไม่อยากกดหนึ่งอะ ลองกดสิบเลย <laughs> ลองดูค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเพชร อ่า ได้อันนี้หนึ่งอัน อันนี้สอง อันนี้สาม อันนี้สี่ อันนี้ห้า อันนี้หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็มาจุ่มข้างบนนี้ ได้ท่านี้ค่ะ อ่า ได้ท่าดีดกีตาร์ อ่า มันคืออะไรอะ อ่า แล้วก็ได้เพชรคืนมานะคะ เหมือนแบบว่าเพชรที่เหลือ ไม่รู้เหลือจากอะไร งงไหมทุกคน งง งงอยู่ คืออะไรวะ อันนี้เป็นกล่องนะคะ กล่องสุ่ม แล้วก็มีประมาณนี้นะคะ อ่า นี่เลย ทุกคน เราเริ่มเก็ตแล้วทุกคน ก็คือแต่ละรอบนะคะ อันเนี้ยคือเขาจะเขียนไว้นะคะ ว่าเป็นจำนวนรอบนะคะ ว่าจะกดครั้งหนึ่งอ่ะได้ห้าได้สิบใช่ไหม ก็คือหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะไล่ตามนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตามราคาเพชรนะ เราบวกกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาแปดร้อยเพชรนะคะ สิบเอ็ดครั้งนะคะ ประมาณว่าเราต้องเหมาตรงชั้นล่างเนี่ยให้หมดนะคะ สิบอันนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้เครื่องหมายตัวงงนะคะ พอเครื่องหมายตัวงงปุ๊บแล้วเราก็จะมาสุ่มข้างบนนี้อีกหนึ่งที แต่ถ้าสมมุติว่ารางวัลใหญ่ออกก่อนนะคะ ที่จะครบสิบทีตรงนี้นะคะ ก็คือรางวัลใหญ่ออกรางวัลที่หกหรือรางวัลที่เจ็ดอย่างเงี้ย ที่เหลือเขาก็จะคืนเพชรมาให้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกดหนึ่งครั้งให้ดูนะทุกคน แอบยากนะ เออ แอบเข้าใจยากนะ เอาจริงๆปะอ่ะ อันนี้จะได้โทเค็นนะคะ ต่อมาก็เป็นสิบ อ่ะ อันนี้เป็นได้ท่านะคะ เราก็ได้สองอันนี้แล้วเห็นไหม นั่นแหละทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรากดแบบสิบเอ็ดทีไปเลยอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละทุกคน พอเข้าใจไหม เออ ยากอยู่นะ อ่ะ เปิด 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 นี่นี่นี่ เราจะลองสุ่มหนึ่งครั้งให้ดู อ่า นี่เลย โอเค นี่เลย โอเค หนึ่งร้อยเพชรค่ะ จริงๆมันรวมๆกันมันก็คือ เออ เห็นปะ เนี่ย ฝั่งนี้มันก็ลดมาเรื่อยๆ เห็นไหมทุกคน จึ๊บ ก็เนี่ยค่ะ สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนแบบว่าต้องเหมาอยู่ดีอะทุกคน แล้วก็ได้งง รูปงงแล้วก็มา เอ่อ สุ่มข้างบนนี้นะคะ นี่ นี่ เป็นไง เท่านี้ทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็คือเราเสียไป แปดร้อย เพชรแบบว่าไม่ออกก่อนนะคะ ถ้าออกก่อนก็จะได้เพชรคืนแบบเมื่อกี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาสุ่ม สิบเอ็ด ครั้งให้ดูอีกหนึ่งทีนะ เผื่อทุกคนงงค่ะ อ่ะ พอกดสุ่ม แปดร้อย ใช่ไหมคะ ออกนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ออกอันนี้ค่ะ เราจะได้เพชรคืนมาหน่อยนึงนะ เห็นปะ เพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ถึงไง เข้าใจไหมทุกคน เออ เพราะว่าขอเห็นปะ ได้เพชรคืนมา หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือของรางวัลอะ เราได้ค่าก่อนนะคะ เราคิดว่ากด เอ่อ แปดร้อย เพชรอะ ดีกว่า คุ้มกว่านะคะ เพราะว่ากดทีละหนึ่งอะ รู้สึกว่าอาจจะต้องเหมานะคะ มาเดี๋ยวกดทีละหนึ่งให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเห็นปะ เรากด เอ่อ สิบเอ็ด ครั้งมาสองรอบอะทุกคน ได้เพชรคืนตลอดเลย เราคิดว่ากดแบบทีละสิบเอ็ดครั้งอะคุ้มกว่านะคะ อันนี้แบบเป็นดวงส่วนตัวนะ แต่ละคนดวงมันไม่เหมือนกันนะคนดู จึ๊บ จึ๊บอีกหนึ่งทีค่ะ อ่า เห็นปะ เนี่ยแทบจะเหมาแล้วเนี่ย <laughs> อ่า ยังค่ะยัง นี่ แล้วก็ครั้งนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ถ้าสมมติครั้งต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เราได้คืน หนึ่งร้อยแปดสิบ มาไง เห็นปะ เมื่อกี้ อ้าว อันนี้ อันนี้ได้คืน อันนี้ได้สองอันค่ะ โอ้โห อันนี้คือไม่ต้องเสียเพชร อันนี้จะไม่ได้คืนนะคะ แต่ว่าคือไม่ต้องเสียเพชรนะคะ ได้แล้ว ประมาณนี้ทุกคน ก็แล้วแต่ดวงจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับเราเราคิดว่า สิบเอ็ด ทีคุ้มกว่านะคะ ใครที่อยากลองแล้วก็ไปลองจุ่มกันดูนะคะ ก็คือการันตีแน่ๆ แปดร้อย เพชรเนี่ย การันตีแน่ๆ ถ้าดวงดีอาจจะได้เพชรคืนนะคะ
A few moments later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NaRanNany นี่นี่นี่แหละนั่นแหละประมาณนั้นทุกคนวันนี้มารีวิวนะคะ ชุดใหม่ชุด BlackGod นะคะ จะเข้าเซิร์ฟไวๆนี้นะคะ ประมาณเดือนนี้แน่นอนนะคะ และก็เนี่ยค่ะรีวิวเป็นคู่กับเอ่อดาบฮาคิราชันเอ้ยจริงๆมันเรียกว่าอะไรวะ เออ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้คนดูแต่เราลืมแล้ว โอเคเดี๋ยวเราโหลดเวิร์กช็อปเทคโนโลยีด้านขวานะคะ เพื่อจะไปช่างดาบราคีราชันนะคะ ขอโทษค่ะพูดผิด ไปสร้างไม่ใช่ไปช่าง <laughs> โอ๊ย <laughs> ภาษาไทยไม่แข็งแรงอะ่ะ วันนี้ก็มาให้ดูนะคะว่าชุดเนี้ยหล่อไหมทุกคนต้องเตรียมเพชรไว้จุ่มกันแล้วปะโอเค เราแบบว่าเราได้มาเป็นรายวันนะคะ เดี๋ยวพอชุดจะมาจริงๆเนี่ยเราจะมาจุ่มให้ดูนะคะ ว่าหมดกี่เพชรเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่าไม่พลาดแน่นอน แล้วก็มีชุดผู้หญิงด้วยนะ แบบใส่คู่กันคู่กันอะไรแบบเนี้ย มาดูสิมีดาบฮาคิราชันหรือไม่ ดาบของราชันเขาเรียกแบบนี้ <laughs> ดาบของฮาคิราชันคืออะไรอะคนดู <laughs> โอเค นี่ได้เหรียญแล้ว เฮ้ย น้องให้เหรียญด้วย โอเค ขอบคุณครับ มา สร้างดาบของฮาคิราชันแล้ว เราไปตามหาโจรสลัดกันเถอะ ทุกคนคะ คลิปนี้ไม่ได้ตัดออกแม้แต่อย่างใดเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเร่งความเร็วภาพนะคะ เออ เพราะว่าฟาร์ม ฟาร์มแบบจะหาดาบฮาคิราชันนะ คือจะประมาณว่าถ้าสมมติว่าเก็บดาบฮาคิราชันมากๆนะคะ มันจะเพิ่มเกาะสีฟ้าๆด้านล่างนี้ เออ จะเพิ่มเกาะมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเก็บเยอะก็ได้เพิ่มได้เยอะนะคะ แล้วก็ยิงได้ด้วย ข้างหน้ามีคนนะคะ นี่เดี๋ยวจะยิงให้ดูนะคะว่า เออ จะได้เกาะเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวยิงก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปสร้างดาบฮาคิราชันเพิ่มนะคะ โอเค นี่เลย ตึ้ง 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 มันยิงยังไงวะคนดู ทุกคนเรายิงไม่เห็นโดนเลยคืออะไรอะ <laughs> ข้างบนนี้ ตึ้ง ตึ้ง กระสุนไม่ออกคืออะไรอะ โอ๊ย ทำไมมันเป็นปืนแบบนี้อะ ตึ้ง โอเค มา ตึ้ง นี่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 เขาอยู่ตรงนี้ อันนี้นี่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  โอ๊ย ยังไงดีปีนตรงนี้ มาปีนหัวเพื่อน ปีนหัวเพื่อนง่ายกว่า มาแล้ว นี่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  อันนี้นี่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  เรียบร้อย หนึ่งคิว เอาเราเมื่อกี้เขาชุบกันไง เออ โอเค จาก จากอะไรนะ เกาะสามสิบนะคะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็นหกสิบ หนึ่งคิว เพิ่มมาสามสิบเกาะนะคะ ออกมาได้อีกเพื่อน <laughs> โอเค ไปกันต่อครับทุกคน เมื่อกี้ได้หนึ่งคิวเองอะ ไม่แน่ใจว่าถ้าได้อีกหนึ่งคิวจะเพิ่มอีกสามสิบหรือเปล่า ลองดูเนาะทุกคน หรือว่าอันนี้คือมากสุดแล้ว ก็คือถ้าสมมติว่ามีดาบยิ่งมีเยอะนะคะ อันนี้ให้น้องไปดูนะคะ น้องบอกไม่มีเนาะ ช่วยกันดูนะคะ จริงๆแล้ววันนี้มาแบบเป็นทีมเลยนะคะ มาช่วยกันดูเลยนะคะ เพราะว่าอยากมาหาดาบฮาคิราชันให้ครบนะคะ ไม่รู้ว่าหาให้เยอะที่สุดในแผนที่ละกัน ข้างหน้านี้มีนะคะ นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ไม่ค่อยมีคนนะคะ ก็เลยอาจจะคลิปก็เลยแบบวิ่งไวๆอะเนาะ อันนี้สร้างสองอันแล้วค่ะ เออเกาะก็ยังเป็นเก้าสิบค่ะ เมื่อกี้เป็นเท่าไหร่หกสิบหรอ ใช่ปะ แล้วก็เพิ่มมาอีกสามสิบเนาะ อืม โกงนะ เนี่ยยิ่งสร้างเยอะเกาะยิ่งเยอะทุกคน แล้วก็ยิ่งเอามาคู่กับ เอ่อ ลูกูเอต้านะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปสั้นให้ดูนะคะ เอามาคู่กับลูกูเอต้านะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยถนัดลูกูเอต้าสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปสั้นนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปสั้นไว้ให้ โอเค ข้างหน้านี้มีคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปยิงคนก่อนเลยละกันนะคะ เกมนี้บอกเลยนะที่ไม่ได้ตัดออกนะคะ เพราะว่าเกมนี้เดือดมาก นี่เรียบร้อย หนึ่งคิวไปอีกครับ โอเค นี่ค่ะ เราได้กล่องมาตอนนี้ก็เก้าสิบเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าดาบฮาคิราชันสองอัน แล้วก็ไม่เพิ่มคิวแล้วอะโอเค เดี๋ยวลองเก็บฟาร์มาสามนะคะ ขอบคุณมากที่เอาฟาร์มาสามมาให้เรา ตรงนี้ไม่คนเราเห็นอยู่นะ อ้าวหายไปไหนก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวดันไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็เพื่อนเปิด เออเขาเรียกว่าอะไร ล่า เพื่อนใครไปเปิดล่าไว้วะ <laughs> เห็นทางขวาปะ แต่เราน่าจะต้องเคลียร์ฝั่งซ้ายนี้ก่อนนะคะ ตึ้ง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 เรียบร้อยค่ะ คิวที่สามมาแล้ว เนี่ยทุกคนได้กล่องมาเก้าสิบเองแต่สงสัยต้องไปหาอีกอันหนึ่งแต่ว่าเขาเขาสร้างกันเกือบหมดเขาเขาสร้างกันหมด map แล้วไงทุกคน คือแบบว่าทุกคนแบบคิดเหมือนกันนะคะ ว่าดาบฮาคิราชันเนี่ยโหดมาก แค่กดสร้างเองแล้วก็กดเสียแค่สี่ร้อยเองได้เกาะมา สามสิบ สามสิบอะโหดมากเลยนะ ก็เลยแบบว่ามีคนแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร เออแย่งกันสร้างไปหมดแล้วนะคะ คือมากสุดเนี่ยได้แค่สองอันเลยนะคะ หาอันที่สามไม่เจอจริงๆ คนเขาสร้างกันไปหมดละ แล้วก็มีคนตรงนี้นะคะ อยู่ประมาณตรงแถวๆเนี้ยทุกคน ตรงคอนเทนเนอร์ตรงเนี้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆ อยู่ทางขวาปะอ่ะนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมนี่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 อันนี้นี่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 ยิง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 เราเห็นจากที่เขาวิ่งไปตรงกลางถนนไงเขาวิ่งหนีเราอะแล้วเราก็มัวไปยิงอีกตัวหนึ่งอยู่นะคะ คนนี้ก็เลยไม่ได้ยิง ตุยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองไปต่อเลยนะคะ จะไหลไปต่อเลยกับเมืองที่เพื่อนเปิด เอ่อ ตาล่าสังหารไว้นะคะ จะไปกันเลย นี่เป็นไง โอเค เราต้องค่อยๆไหลไปทีละอันนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะมาตีหลังเราได้ ใช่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 เก็บของไปให้เรียบร้อยนะคะ ทำไมของเยอะจังเลยอะอะไรเนี่ย เต็มไปหมดกระเป๋าโยยอะ <laughs> ไปดีกว่า โอเค เนี่ย อยู่ในเมืองนะคะ เขาน่าจะอยู่ในเมือง แต่ว่าเราจะแบบวิ่งเฉยๆไม่ได้นะ เดี๋ยวตุย ก็เลยแอบก่อน <laughs> ทางไหนอะโอ้ยเพื่อนมีเท้า นั่นไงตรงเพื่อนตรงเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน นี่นี่นี่อ๋อตุยแล้ว โอ้ยมาอีกคนนึง โอ้โห ทำไมแรงจุง โอเค ข้างบนค่ะ ข้างบนตรงนี้ตรงนี้ นี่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 โอ้โหฟุกทุกคน ฟุกมาก <laughs> ทำไมฟุกแบบนี้ โอเค พันยาก่อน เพื่อนคิดว่าเขาเอาอันนี้มาแน่เลย อะไรนะ ยิงแล้วได้เลือดอะทุกคน มันคือ skill อะไรนะ นั่นแหละ ยิงเราใหญ่เลย ไม่ได้เอามานะชัวร์ <laughs> ทำไปเพื่อ โอเค อันนี้ปล่อย เดี๋ยวจะเก็บโดรนนะคะ แล้วก็ปล่อยโดรนแล้วก็เก็บอีกอันหนึ่งมาเหมือนเดิม นี่เลย เนี่ย ถ้าสมมติว่ากด send นะคนดู คือจะบอกว่า เออเกาะมันยิ่งเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะคะ ถ้ากด send อะนี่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 เจอ ยิงแล้วร้อย ก็ตอนนี้นะคะ มากสุดก็จะเป็น เก้าสิบ นะคะ เก้าสิบ อันนี้เลย เขาเรียกว่าอะไรเกาะเนาะ ถือว่าถึกมากๆเลยนะคะ ถึกมาก ก็ยิ่งมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะคะ ยิ่งมีเพื่อนเอาแบบว่าจัสตินมานะคะ จะถึกกว่านี้เยอะมากเลยทุกคน จริงๆ แต่ว่าต้องเดินใกล้ๆกันนะคะ ถ้าอยู่ไกลกันก็อาจจะไม่ได้จัสตินจากเพื่อนนะคะ โอเคเพื่อนโดนข้างบน เอ้า เพื่อนไปไม่รออะ เธอไปไม่ลาสักคำ ไม่ทันได้เตรียมใจ <laughs> อยู่ตรงไหนอะ อ๋อ ตรงข้างหน้านี้ค่ะ เจอ ยิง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 อ่ะ อีกคนนึงค่ะ ตรงนี้ ยิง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  เรียบร้อย ไปค่ะ เดี๋ยวก็เอาไปชุบเพื่อนข้างในนะคะ ให้อีกคนนึงชุบ โอ๊ย เมื่อกี้เห็นคน เห็น ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ย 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 โอเค โอเค คนนี้แหละ โอเค สวย เอ้ย ตกใจหมดเลย แต่เมื่อกี้เห็นคนนี้เหรอ ใช่คนนี้เหรอ เอาไม่เป็นไร คนนี้แหละมั้ง ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เหรียญเรา เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วทุกคน ก็คือถ้าสมมติว่ามีดาบฮาคิราชันนะคะ ยิง ยิงนะคะ เราก็จะได้เหรียญเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะพอยิงเสร็จก็จะมีสแกนด้วยนะ เดี๋ยวดู นี่มีสแกนใน minimap อ่า โกงมากทุกคน เป็นอะไรที่แบบโกงมาก ตอนแรกเราไปเล่นเซิร์ฟ test นะคะ เราคิดว่าแบบมีแค่นี้จริงๆ เราไม่คิดว่ามันจะมีเกาะด้วย โอ้โห กระทะแตกครับ <laughs> ยิงอย่างเยอะ กระทะแตก เอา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  เจ้ากระทะไปยิงเขาเฉย <laughs> โอเคค่ะ ดันไปเลย เขาน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ โอเค เขาวิ่งลงเขาไปแหละ เห็นปะ ยิงเลย ตึ้ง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 โอเค เรียบร้อย เราต้องเกาะกลุ่มกันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะทุกคน ดูวงดิ วงแบบ วงแบบเล็กแล้วนะ เหลือสิบแปดคนอะ เยอะมาก นี่ เราช่วยเพื่อน เราช่วย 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 เดี๋ยวเราช่วยซ้ำนะเพื่อน <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอ้า คิดว่าเพื่อน แต่ว่า เห็นชื่ออยู่บนหัว คิดว่าคือเพื่อนนะเนี่ย เอ้ย เพื่อนเรา เพื่อนเรา ข้างหลัง โอเค อยู่ตรงนี้ค่ะ สวย สวย รีบซ้ำเลยนะ ยิงแล้วรีบซ้ำนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะโดนล้านคิว ใช่ เพื่อนๆ ทุกคน ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ต้องรีบซ้ำ โอเค เขาอยู่ เอ่อ ข้างบนหลังคาหรือเปล่า อาจจะนะคะ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ตุยด้วย นี่นี่เจอเจอเจอยิงยิงยิง โอ้โห เจ็บมาก แต่ไม่ตุยค่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเจาะไปเลย โอ้โห เขามีไอวอลเยอะซะด้วย เจาะไปอีก โอ้ แล้วเขามีสองคนซะด้วย โอเค ยิงค่ะ ยิง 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 ตุย โอเค สวย โอเค โอเค สวยเลย เอ่อ ข้างหลังตรงนี้นะคะ เพื่อนบอกว่ายังยิงไม่หมดนะ จริงๆ น่าจะแวะไปชุบเพื่อนนะคะ ตอนนี้เหรียญเก้าพันเจ็ดแล้วทุกคน โหดมาก เหรียญจะหมื่นแล้วว่ะ ทำไมเหรียญมันล้นจัง เออ ข้างหน้านี้ โอเค ข้างหน้านี้ค่ะ โอ๊ยโอ๊ยเพื่อนตุยค่ะ เพื่อนตุย ตั้งไอวอลก่อน โอเค โอเคค่ะ ก็ เออ เขาเรียกว่า โอ๊ย เอ้า หลังเข้าทุกคน โอ้ไม่ทันตั้งตัวเลย หลังเข้าเฉยเลย โอเค เพื่อนอีกคนนึงชุบแล้วนะคะ เหรียญหมื่นเราแตกเลยอะ ทุกคน เหรียญหมื่นเราแตกเลย ยอยยอย มาค่ะ พุ่งลงไปเลย พุ่งลงไปเลยแบบนี้เหลือสิบสี่คนนะทุกคนมันตึงมาก นี่แบบต้นซีซั่นไง แต่ว่าเราก็ไม่ได้ rank สูงมากนะคะ ประมาณมีเพื่อนในตี้ประมาณแดงสามดาวสองดาวสามดาว มันก็ไม่ได้ตึงตัวตึงมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่มันตึงมากเลยเกมเนี้ย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวลงหลังคานะ เก็บกระสุนกระสุนให้พร้อมนะคะ โอเค นี่ค่ะมีปืนไกลค่ะ เปิดไปเลย โอเค แต่ว่าเขาไม่เจ็บเขาไม่ตุยเลยอ่ะทุกคน เขาน่าจะอยู่ในคลังแสงนั่นแหละ เออ เพื่อนเราโดนถ่วงกันยับเลย เพื่อนเราจะเข้าวงไม่ได้นะเนี่ย เราต้องลงไปชาร์จให้เพื่อนอะ ไม่งั้นเพื่อนเราจะเข้าวงไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนปืนนะคะ ปืนที่ตัวเองถนัดนะคะ ทอมสันนะ แล้วก็มีอัพด้วยนะคะ โอเค ไปค่ะ ขออนุญาตดันไปให้เลยนะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องเหลือสองคน เอ้า เพื่อน อ๋อ เพื่อนไม่มี flicker ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตุยเลย บวกสี่สิบเจ็ดเย้ โอ้โห ได้ที่สี่อะทุกคน ตึงมากอะเกมมันตึงเกินอะ จริงๆนะ ไม่ไหวนะนี่ไม่ไหว <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ดาบฮาคิราชันอย่าลืมไปเล่นกันนะคะ แล้วอาทิตย์หน้าจะมีอะไรใหม่เข้ามา เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ลงคลิปบ่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ คลิปสั้นด้วยนะคะ คลิป short คลิปสั้นนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ